สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตาทีวีนะ วันนี้เรากำลังอยู่ในเกม Warthunder นะครับ เกมนี้ก็เป็นรถถังที่สมจริงนะครับ วันนี้เราจะมาลอง ที แปดสิบ นะครับ นี่คือเครื่อง ที แปดสิบ ที่ผมจะลองนะ จริงๆมันมีหลายคันมากเลย ไปลุยกับพวกศัตรูกันเลย มาดูซิว่าวันนี้เราจะตายเองหรือว่าเราจะสอยใครได้นะครับ ก็จะมีข้อเสียอยู่บ้างครับ เดี๋ยวข้อเสียคุณก็จะเห็นเองเวลาผมเล่นแล้วนะ อ่า เราเจอเกมแล้ว อ่า เป็นแบบยึดจุดเดียวนะครับ ก็คือกลูกันบวกกันที่จุด A นะครับ อ่า เราจะไปด้วย ที แปดสิบ ศักยภาพเพียบพร้อม อ่า แล้วปืนจะค่อนข้างหันช้า เดี๋ยวจะขึ้นไป ก็ในแมปเราเจอตัวหนึ่งละ ตอนนี้เราอยู่จุด A โอเคครับ ข้างหน้ามาเยอะ ตรงนู้นใช่ไหม เฮ้ย เพื่อนบัง ไหนมันมีมีตรงนู้นตัวหนึ่ง มันยิงเราแล้วครับ แต่ยังไม่เข้า อ่า เพื่อนแตก เฮ้ย ไม่โดน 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 มีทีเจ็ดมา เข้าไปหนึ่งดอก เข้าไปสองดอก เรียบร้อยครับ ฆ่าได้ตัวหนึ่งฆ่าได้ตัวหนึ่งเอ้ย ตรงนู้น เฮ้ย ติดเพื่อน อ่า เพื่อนแตก เดี๋ยวครับ ตรงนี้อันตราย เดี๋ยวเดี๋ยว airstrike มา airstrike มา ไปที่อื่นก่อน ไปทางอื่น นี่ไวไวไว รถถังเราไว เดี๋ยวเพื่อนกลูยิงกันตรงนี้เหรอ เฮ้ย มันจะลง airstrike แล้ว อ้าว ที สามสี่มา ข้อเสียของ ที เจ็ดศูนย์ก็คือปืนเราหันช้ามากแต่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน โอ้ยยิงรถเกาะ เราเจอละมาละ เอ็ม ซี เอ สอง นี่ข้างๆมาเปล่า มันจะลงอีกรอบ เหมือนมันจะลงอีกรอบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันนั้นมันกลับมายิงแล้วแน่นั่นไง นั่นไงนั่นไง หัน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  มันพังแล้ว อุ้ย เค วี สอง เออ ตายครับ เราฆ่า เค วี สอง ได้ เค วี สอง เขาบอกว่าปืนมันแรงมากนะครับ ต้องระวังไว้ด้วยดีนะเมื่อกี้มันไม่ยิงผม เฮ้ย ที สามสี่ ที สามสี่ อยู่นี่ ที สามสี่ อยู่นี่ ออกไปตายไหม เฮ้ย Panzer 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 เพื่อน Panzer กำลังไต่เขาอยู่เลย นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย โดนยิงจากไหน อือหือ เข้าคน คนคุมปืนเรียบร้อยไปละ ไหนรอคันนี้สิ ไปแล้วครับ ที เจ็ดศูนย์ คิวได้สองตัว ถือว่ายังไงก็ โหมาถึงแอสไตเหรอ โอ้ยเร็วๆสิวะ เอาเพื่อนเพื่อนแตก เพื่อนโดนอะไร อ๋อตรงนี้นี่เอง มันอยู่ด้านหลังหิน เออมันจะออกมา คอแข็งคอแข็งเอาตายตายตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาด้านหน้าคันนึง เค วี หนึ่ง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่า มายึดฐานแล้ว โอ้ จะบวกกันตรงนั้นเหรอ มีตรงนู้นคันหนึ่ง เฮ้ยผมเล่นเป็น เค วี หนึ่ง เค วี หนึ่ง จะโคตรช้ามากเลยครับ โอ้ยหนืดหนืดหนืด หัวหนักหัว หนักทั้งตัวหนักทั้งตัวมันยึดฐานแล้ว โอเคเพื่อนแม่ง ดักยิงอยู่ตรงนี้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โดนครับ รีโหลดช้ามาก ถ้าเราบุกกับมันตรงๆเราจะรอดไหม ต้องระวังทางอื่นด้วยเมื่อกี้ผมเห็น โดนไปหนึ่งตัว ลงมาตายไหม ต้องระวังหลังเพราะรู้สึกผมเห็นตัวหลัง ตัวระวังโอ้โหย ตรงนี้เลย เออไปยิงผม เอ้เข้าไปดิ โดนโดนโดน เดี๋ยวซ้ำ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  เรียบร้อย ต้องระวังด้านข้าง มีเปล่ามีเปล่า ต้องระวังรอบทิศนะข้างข้างหลังก็มีตัวหนึ่ง ชน เฮ้ยแอร์สไตล์ลง อ่า บี ที บี สิบเจ็ด บี สิบเจ็ด อยู่ข้างบน อ้อมไปเครื่องบินเหรอ นั่นไง ปล่อยสักตัว เน้นเน้นหน่อย ระยะนี้ยิงซ้ำยิงซ้ำยิงซ้ำให้มันเดี้ยงเอาให้มันเดี้ยง ให้มันเดี้ยงให้มันเดี้ยง เรียบร้อยครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ เบรกเหรอ มึงขับโคตรช้าเลย เอานี่แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเอาเป็นกระสุนหนักก่อนนะครับ เราเน้นกระสุนก่อน จุด A จุดเดียวอีกแล้วโอเคได้ เราจะเลือกไปทาง ที แปดสิบ นะครับ เฮ้ยลืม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  อ่าเรียบร้อย กำลังจะเปลี่ยนกระสุน ไม่เป็นไรครับเรากระสุนแบบนี้อีกสักรอบแล้วกัน ผมเชื่อว่า ที แปดสิบ นี่ไหวอยู่แล้ว โอ้ย อ่ายึดจุดได้ละ เราจะไม่ไปไกลเกินครับเป็นเป้าศัตรู โอ้ แต่ไม่เห็นศัตรูเลยอ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วด้านหน้าด้านหน้า ถ้าเราไปใกล้ๆเราจะตายไหม เนี่ยครับคันหนึ่งเฮ้ยอย่าขวางเรา ระดับนี้ไม่มี damage ยิงโดนเกาะ มาตายแล้วครับ เพื่อนโดนเพื่อนยิงตายแล้ว เห็นมันมาซ้ำจุดเดิมปะ โอ้มันยิงกันตรงนู้น มันยิงกันรัวๆเลยครับตรงแถวบ้าน ใช่ปะใช่แถวบ้านปะ ไม่ใช่หรอ ตรงหมอกเหรอ เฮ้ย แมนเชอร์แมนเชอร์แมนจะชนกับกูละ อะเห็นชื่อแวบๆเพื่อนยิง เพื่อนยิงอะไร ยังไม่เห็นเลย ข้างหน้ามาเพียบเดี๋ยวผมจะทำการอ้อมไป ตามไปหุ่น ตามไปรถคันใหญ่ครับ โอ้ยเฟียร่าแม่งเดือดมาก เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัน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 เจอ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  ไม่โดนไปหนึ่งดอก ซ้ำซ้ำ เฮ้ยติดเกาะ โดนอีก โดนอีกรอบนึงไม่พังสักทีวะ โดนอีกรอบนึง มันแข็งแล้วครับมันแข็งแล้ว คอมันแข็งแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้กว่าจะเข้า ดีนะถ้าเพื่อนไปช่วยนะเนี่ย ไปเลยครับเราต้องยิงให้คอมันแข็งก่อน เดี๋ยวทีสามสี่ตรงนู้น อันนี้ก็อันตราย แต่ทางนู้นก็มี ทางไหนดี ทางนี้ก็ยิงมาอีก ทางนั้นไปบวกกับทีสามสี่โอ้ยคันนี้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  ย้อยไม่โดน จะยิงย้อยไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทีสามสี่อยู่นี่ทีสามสี่อยู่นี่ อุ้ยติดแล้ว เอ้ยไปสักทีเออ ตรงนู้นเราไปไม่ได้เลย โอ้ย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 ยิงจากด้านหลัง เครื่องบินเหรอ มีคนจะสวนหัวแพนเซอร์ อย่าเอ้ยถอยให้เพื่อนถอยให้เพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ครับมันยิงมันยิงกันตรงนู้น ฝั่งนี้ก็อันตรายน่าดู เฮ้ย ระยะนี้โดนเกาะ เกาะมันเยอะจังวะ เรียบร้อยครับ จอดแล้ว จอดแล้ว เรียบร้อยฆ่าได้อีกหนึ่งตัว ต้องยิงให้มันจอดครับ อ่า ตรงนู้นยิงกันมัน ตรงนี้มีไหม ไอ้ตรงนู้นมีแน่ๆ เอ้ย พังไปแล้ว พังไปแล้ว โอเคครับ ฝั่งนู้นกำลัง ยิงกันอยู่ เดี๋ยวผมจะทำการ ไปตรงหินแล้วก็ สวนไม่โดน โอ้ย ไฟไหม้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องติดไฟ เอาคอแข็ง เอายังยังยัง โอเคครับ ผ่าน โอเค เมื่อกี้โดนยิงติดไฟนะ อันนี้แล้วก็วิจัยขาตะขาบเสร็จละ เป็นด่านยึดจุดเดียวอีกแล้ว อ่า เดี๋ยวผมจะ นี่ แล้วก็เพิ่มอันนี้แทนนะครับ โอเค คราวนี้เราได้กระสุน เจาะเกาะแล้วนะ ไม่ใช่สิ มันไม่เชิงเจาะเกาะ แต่มันน่าจะเป็น หัวระเบิดอะ มาดูกันว่าเราจะได้ใช้หรือเราจะได้ตายนะครับ อ่า กูนึกว่าหัวหาย ป้อมปืนอยู่ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวรถถังคันเตี้ยๆนี่น่าลองมากเลยอะ แต่ไว้ทีหลังนะครับ เราจะเอา ที แปดสิบ ก่อน อีกอย่างผมชอบรถถังของโซเวียตด้วย ถึงแม้ว่าบางคนจะหาว่ามันกากนะครับ ก็ ก็มีข้อเสียข้อดี เฮ้ย อ่า ถ้าเราโผล่ไป ได้กลายเป็นศพ โอ้โห รถอะไรวะ เอารถอะไรมาสู้เนี่ย เอ้ย จุด A สงสัยแม่งเยอะ เราจะต้องรอบคอบครับ มี เราจะไปอยู่กับ เค วี หนึ่ง ยิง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  นั่นแหละ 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 ต้องช่วย ที สามสี่ ครับ ต่อให้มันชนเรา เราก็ต้องช่วยมันนะ ยิงอะไรอ่ะ อ๋อ ตรงนู้น เค วี สอง เอ้ย ไม่ใช่ เอ็ม สอง โดนไหมน่ะ ไม่เชิงโดนอ่ะ อ่า ชนแตกกระจาย เดี๋ยวทางนี้ก็จะยิงอีก โอเคครับ ผมเห็นละ ใครยิงผม อ่า เอ็ม สอง ฆ่าเพื่อนไปแล้วคนหนึ่ง ถ้าไปนู้นโดนสอยแน่เลย เฮ้ย มัน มันจะมาทางนี้ โอ้ครับ รอบนี้ให้ เค วี หนึ่ง ออกลง เออ อุ้ย โหลดช้า ยิงยิงยิง เดี๋ยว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  มันมา มันมาลุม มันมาลุม เดี๋ยวเครื่องกลับทันไหม เฮ้ย เพื่อนระวังนะ ตรงนั้นเยอะนะ เฮ้ย เออ ด้านหลัง อือหือ โอ้เข้าหัวเลย เพื่อนอ้อมหลังกัน มันมาหาแล้วนี่ระยะนี้ มันพยายามจะยิงผมไม่ได้ ไม่โดนหรอกเพื่อน เพราะว่า ไม่ไง หนึ่งนัดครับหนึ่งดอกหนึ่งดอก ใส่ตัวนี้ ไปแล้วเฮ้ยอยู่นั่นไง โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Warthunder ก็ได้อย่างน้อยก็ใช้ได้เต็มที่นะครับ ก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่ แต่ข้อเสียคือป้อมปืนหันช้ามากครับ คือไม่ค่อยต่างอะไรจาก เค วี หนึ่ง นะ คือป้อมปืนหันช้า สำหรับความเห็นส่วนตัวของผมนะ ก็คือดีกว่า เค วี หนึ่ง เค วี หนึ่ง คือปืนหนัก แต่รถอืดนะครับ ส่วน T แปดสิบ ก็ แตกต่างอย่างเลยนะครับ ก็คือปืนเบาแต่รถแรงนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมไปแล้วครับ บายครับ